เงาในภาพซ้ายณชายหาดอันเงียบสงบแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง มีเรื่องเล่าขานถึงภาพถ่ายปริศนาที่ปรากฏขึ้นในร้านขายของเก่าแห่งหนึ่ง ภาพถ่ายนั้นเป็นภาพวิทิวทัศน์ของทะเลที่สวยงาม แต่สิ่งที่น่าแปลกคือมีเงาของคนปรากฏอยู่ในภาพ และเงาเหล่านั้นดูเหมือนจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีคนสังเกตเห็นมันธีรวัตรช่างภาพหนุ่มผู้หลงใหลในความสวยงามของทะเล ได้พบภาพถ่ายนี้โดยบังเอิญและตัดสินใจซื้อมันมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นโดยหารู้ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาเขาไปสู่เรื่องราวลึกลับที่ยากจะลืมเลือน เมื่อธีรวัตรนำภาพถ่ายกลับมาที่บ้าน เขาได้ทำการตรวจสอบภาพอย่างละเอียด เขาพบว่าภาพถ่ายนั้นถูกถ่ายด้วยกล้องฟิล์มโบราณ และดูเหมือนว่าภาพนั้นจะถูกถ่ายมานานหลายปีแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาสงสัยคือเงาในภาพนั้นดูไม่สมจริง มันดูเหมือนกับว่ามีใครบางคนจงใจเพิ่มเงาเหล่านั้นเข้าไปในภาพแต่ทำไม และใครคือคนเหล่านั้น คืนนั้นเองธีรวัตรเริ่มฝันร้าย เขาฝันเห็นชายหาดที่ปรากฏในภาพถ่ายแต่ในฝันของเขานั้น ชายหาดเต็มไปด้วยเงาของคนที่เดินเวียนไปมาอย่างน่าสะพรึงกลัว เช้าวันต่อมาธีรวัตรตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังชายหาดที่ปรากฏในภาพถ่ายเพื่อค้นหาความจริง เขาเดินทางไปยังจังหวัดระยอง และเมื่อเขาได้เห็นชายหาดแห่งนั้น เขาก็ต้องตกตะลึง เพราะมันเหมือนกับภาพถ่ายที่เขาได้เห็นทุกประการ ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเลสะอาดและหาดทรายสีทอง แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกขนลุกคือบรรยากาศที่เงียบสงบจนเกินไป มันเหมือนกับว่าชายหาดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ระหว่างที่ธีรวัตรเดินสำรวจชายหาด เขาก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ใกล้กับชายหาดเขาจึงเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของชายหาดแห่งนี้ หญิงชราเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ชายหาดแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น มีคนเริ่มหายตัวอย่างลึกลับ และเมื่อเวลาผ่านไปชายหาดแห่งนี้ก็ค่อยๆถูกทิ้งร้าง หญิงชราเสริมว่าเธอเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับภาพถ่ายปริศนาที่ปรากฏขึ้น และเชื่อว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของผู้คนเหล่านั้น เมื่อธีรวัตรได้ฟังเรื่องราวของหญิงชรา เขาก็เริ่มรู้สึกว่าภาพถ่ายที่เขาได้มานั้นอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เขาคิด เขาตัดสินใจที่จะพักค้างคืนที่ชายหาดแห่งนั้นเพื่อค้นหาความจริงในคืนนั้นเองธีรวัตรได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทะเล เขาจึงเดินลงไปยังชายหาดเพื่อตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบไม่เชื่อสายตา มีเงาของคนจำนวนมากกำลังเดินเวียนอยู่บนชายหาด เงาเหล่านั้นดูเหมือนกับเงาที่ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายไม่มีผิด ธีรวัตรพยายามที่จะเข้าใกล้เงาเหล่านั้น แต่พวกเขาก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว เขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัว และตัดสินใจที่จะกลับไปยังที่พักของเขา แต่เมื่อเขากลับมาถึงที่พัก เขาก็พบว่าภาพถ่ายที่เขาได้มานั้นได้เปลี่ยนไป เงาในภาพได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม และเงาเหล่านั้นดูเหมือนจะจ้องมองมาที่เขา ธีรวัตรเริ่มเชื่อแล้วว่าภาพถ่ายนั้นมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ และวิญญาณเหล่านั้นกำลังต้องการที่จะบอกอะไรบางอย่างกับเขา วันรุ่งขึ้นธีรวัตรกลับไปหาหญิงชราอีกครั้งเพื่อขอความช่วยเหลือ หญิงชราแนะนำให้เขาไปพบกับร่างทรงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง ร่างทรงสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ และอาจจะสามารถช่วยให้ธีรวัตรเข้าใจถึงที่วิญญาณในภาพถ่ายต้องการได้ ธีรวัตรเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนั้น และได้พบกับร่างทรง ร่างทรงบอกว่าวิญญาณในภาพถ่ายคือวิญญาณของผู้คนที่เคยหายตัวไปจากชายหาดแห่งนี้ พวกเขาถูกกักขังอยู่ในภาพถ่ายและไม่สามารถไปไหนได้ ร่างทรงบอกว่าวิญญาณเหล่านั้นต้องการให้ธีรวัตรช่วยปล่อยพวกเขาออกจากภาพถ่าย วิธีเดียวที่จะทำได้คือการค้นหาวัตถุบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณเหล่านั้น วัตถุนั้นถูกซ่อนไว้ในบริเวณชายหาด และมีเพียงคนที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถค้นหามันได้ ธีรวัตรตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของร่างทรง เขาเริ่มค้นหาวัตถุที่ถูกซ่อนไว้ในบริเวณชายหาดอย่างละเอียด ในที่สุดธีรวัตรก็พบวัตถุที่ถูกซ่อนไว้ มันเป็นสร้อยคอที่ทำจากเปลือกหอย สร้อยคอนั้นดูเก่าแก่และมีร่องรอยของการใช้งานมานาน ธีรวัตรนำสร้อยคอไปให้ร่างทรง ร่างทรงบอกว่าสร้อยคอนี้เป็นของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยหายตัวไปจากชายหาดแห่งนี้ หญิงสาวคนนั้นถูกฆาตกรรมและวิญญาณของเธอก็ถูกกักขังอยู่ในภาพถ่าย ร่างทรงทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของหญิงสาวออกจากภาพถ่าย เมื่อพิธีเสร็จสิ้นเงาในภาพถ่ายก็เริ่มจางหายไปและในที่สุด ภาพถ่ายก็กลับมาเป็นภาพวิทิวทัศน์ของทะเลที่สวยงามเหมือนเดิม ธีรวัตรรู้สึกโล่งใจที่ได้ช่วยเหลือวิญญาณเหล่านั้นให้เป็นอิสระ แต่เขาก็ยังคงสงสัยว่าใครคือคนที่ฆาตกรรมหญิงสาวคนนั้น และทำไมวิญญาณของเธอจึงถูกกักขังอยู่ในภาพถ่าย ธีรวัตรตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น เขาเริ่มสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่และในที่สุด เขาก็ได้รู้ว่าฆาตกรคือชายคนหนึ่งที่เคยเป็นคนรักของหญิงสาว ชายคนนั้นเป็นคนที่มีนิสัยรุนแรง และมักจะทำร้ายหญิงสาวอยู่เสมอ ในที่สุดชายคนนั้นก็ได้ลงมือฆาตกรรมหญิงสาว และนำศพของเธอไปฝังไว้ในบริเวณชายหาด ธีรวัตรนำข้อมูลที่ได้ไปแจ้งให้กับตำรวจ ตำรวจทำการขุดค้นบริเวณชายหาดและพบศพของหญิงสาวในที่สุด ฆาตถูกจับกุมและถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ธีรวัตรรู้สึกว่าเขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เขาได้ช่วยเหลือวิญญาณของหญิงสาวให้ได้รับความยุติธรรม และได้นำฆาตกรมาลงโทษ หลังจากเหตุการณ์นั้นธีรวัตรได้กลับมาที่ชายหาดอีกครั้ง ชายหาดแห่งนี้กลับมาสวยงามและเงียบสงบเหมือนเดิม แต่ธีรวัตรรู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะยังคงอยู่ในความทรงจำเขาตลอดไป เขาเก็บภาพถ่ายปริศนาไว้ที่ระลึก เพื่อเตือนใจเขาว่าความจริงอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนจะสวยงามและสงบ และทุกครั้งที่เขาได้มองภาพถ่ายนั้น เขาก็จะนึกถึงหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม และวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในภาพถ่าย เขาหวังว่าวิญญาณเหล่านั้นจะได้พบกับความสงบสุข และเขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ทุกคนได้รู้ว่า ความลับที่ถูกซ่อนไว้มักจะถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด ไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม